และนี่คือชั่วโมงของการฟังเพลงสากล อินดี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สุภาวดี จัดรายการสดอยู่ในชั่วโมงนี้ แล้วก็เช้า วันทำงานวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่ จะฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ หรือจะฟังออนไลน์ indy dot on air dot one เข้ามาติดตามฟังข้อมูลในช่วงนี้กันค่ะ อินดี้ โซไซตี้ ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเห็นความสำคัญของปัญหาโรคอ้วนในเด็ก จึงจัดโครงการอบรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชนแบบบูรณาการ เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นอาวุธที่สำคัญให้เด็กและเยาวชน ในการใช้ชีวิตตามแนวทางเวชศาสตร์วิถีชีวิต จะช่วยให้เด็กวัยเรียนรู้ มีความรู้ทักษะในการดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ การจัดอบรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะแต้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าจีน ให้เกียรติมาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่สองสำหรับในเช้าวันนี้เป็นโอกาสดีของน้องๆเยาวชน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะสำหรับคนที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า เข้าร่วมกิจกรรม Speed Contest ภายใต้หัวข้อชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ค่ะ ชิงทุนการศึกษารวม หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรสามารถส่งผลงานเป็นคลิปสปีดความยาว สองถึงสาม นาทีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจ เทศบาลนครหาดใหญ่ รับสมัครผู้สนใจฝึกอบรมกิจกรรมทำซูชิและทำตุ๊กตาการบูน คุณสมบัติอายุ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เจ็ดถึงสิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ เราจะอบรมในวันที่ สามสิบ สิงหาคม ทำซูชิช่วงเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รับจำนวน สามสิบ คน และช่วงบ่ายจะมีการจัดทำตุ๊กตาการบูนนะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งอีก สามสิบ คน สถานที่อบรม อุทยานการเรียนรู้เทศบาลนครหาดใหญ่ ใครสนใจสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามเพิ่มเติมที่ฝ่ายการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลที่เลือกมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันในเช้านี้นะคะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สองชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วสนใจรีบติดต่อด่วน วันนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Season, one oh seven point seven five F M, the radio professional.
สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy เอฟ เอ็ม โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่